สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกและก็พี่น้องเกษตรกรทั่วไทยทั่วโลกนะครับ เดี๋ยววันนี้ จะพามาเปิดเผยความลับสุดยอดที่ทางสวนอิศราของเราเนี่ยใช้อยู่นะครับ คือ สิ่งที่จะเปิดเผยวันนี้เนี่ยเป็นความลับนะฮะเป็นหัวใจของ ในเรื่องการทำกสิกรรมไร้สารพิษแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อ่าพี่น้องครับ เมื่อเย็นวานนี้ตลาดนัดบ้านเรานะครับ ตรง ข้างๆสวนของเราเนี่ยครับก็จะมีตลาดนัด อ่าทุกวันพฤหัสนะครับ แล้วในตลาดนัดเนี่ยเขาจะมีแม่ค้ามาปอกสับปะรดขาย ซึ่งสับปะรดเนี่ยเปลือกเปลือกเนี่ยเขาจะทิ้งนะฮะ อันนี้ก็ทำไปจนจะหมดแล้วเพิ่งนึกได้นะครับ ว่าองค์ความรู้เนี่ยสำคัญมากต่อการทำกสิกรรมสำคัญต่อ พี่น้องนะครับ ก็เลย เอากล้องมาตั้งเพื่อที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้ตรงนี้น่ะ ถึงมือพี่น้องเกษตรกร ทั่วไทยแล้วก็ทั่วโลกเลยนะครับ วันนี้จะเปิดองค์ความลับเลยนะครับ ครับพี่น้องครับเราจะ พอพอเราไปเจอตลาดนัดที่เขาขายเราก็ไปขอเข้ามานะครับ ซึ่งเขาทิ้งไปแล้วนะครับ ส่วนนี้เขาจะทิ้งอยู่แล้ว เราก็ไปขอเข้ามา นะฮะขอเข้ามาแล้วก็มาแยกนะหัวเอาไว้ต่างหากเอาไว้ปลูกได้นะครับ หัวหัวสับปะรดเนี่ยครับจุกสับปะรดเนี่ยครับ ที่สวนเนี่ย ไม่ต้องซื้อพันธุ์สับปะรดเอาจุกนี่มาปลูกนะครับ เราก็แยกต่างหากชิ้นตรงนี้เราก็แยกไว้ต่างหากนะครับ แยกไว้ต่างหาก ส่วนที่เป็นเศษอย่างนี้นะฮะ เราก็เอาออกซะ รวดแยกต่างหาก พี่น้องครับ เปลือกสับปะรดเนี่ยอุดมไปด้วยธาตุโพแทสเซียมนะฮะซึ่งเป็นประโยชน์ต่อพืชนะฮะ ที่เวลาเขาสกัดไปแล้วเนี่ยเขามาขายให้เราเนี่ยเป็นฮอร์โมนเป็นขวดนะครับฮอร์โมนเป็นขวด ขวดละเป็นพันๆ อ่าที่เขาเรียกว่าปุ๋ยหวานปุ๋ยหวานเนี่ยครับพี่น้อง ตัวนี้เลย นะฮะ ปุ๋ยหวานตามท้องตลาดเนี่ยขวดละเป็นพันๆเนี่ยพี่น้องเขาก็ทำอันนี้เนี่ยเขาก็เลียนแบบธรรมชาตินี่แหละ เพียงแต่เขาผ่านกระบวนการ เขาผ่านกระบวนการแบบหมัก กระบวนกระบวนการอะไรเขาแบบทำให้ดูสะอาดหูสะอาดตาใส่ถังใหญ่ๆใส่เปิดโรงงานก็ดูเหมือนของเขาเนี่ยมีคุณค่า แต่มันก็ไม่ต่างจากของเราตรงนี้หรอกครับ นะครับทีนี้จะพาไปดู ถังหมักจุลินทรีย์ของเราหัวใจสำคัญในการทำกสิกรรมไร้สารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไปครับ นี่เป็นถังหมักขนาด หนึ่งพัน ลิตรนะครับ ถ้าพี่น้องไปซื้อของเก่าเนี่ยก็จะตกประมาณสักพันเศษๆนะครับถังเปล่าเนี่ย ทางสวนอิศราของเราเนี่ยจะใช้ถังรุ่นนี้ จะ เพื่อมาขยายเชื้อนะครับ หลังหมายถึงว่าจุลินทรีย์ที่เราหมักจากปลาทูเนี่ยเราทำได้แล้วหนึ่งปีแล้วเราจะมาใส่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ทำน้ำมะพร้าวเทียม ใส่ลงไปนะครับ คือของเราเนี่ยเราไม่จำกัดว่า มากน้อยแค่ไหนนะครับ วิธีการขยายของเราจะใช้ให้แบบเข้มข้นเลยเพราะว่าเราทำใช้เอง นะครับสี่ถังห้าถังหมายถึงว่าหัวเชื้อเนี่ย หัวเชื้อเนี่ยสี่ถังห้าถังใส่ลงไป แล้วก็ทำ น้ำมะพร้าวเทียมผสมลงไปให้มันได้เต็มพันลิตรเนี่ยครับ ซึ่งตัวนี้มันใช้พองลงมาตรงนี้แล้วนะครับ ของเราพองมาพอลงมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเอาหัวเชื้อเข้มๆเนี่ยลงมาเติมอีก หัวเชื้อเข้มมาเติมแล้วก็ เราจะไม่ใช้น้ำมะพร้าวเทียมเติมแล้วนะครับ เราจะเติมตัวเนี้ย จะสับปะรดเนี่ยครับเพื่อเป็นการเพิ่ม แคล โพแทสเซียมให้กับ พืชของเราที่อยู่ในสวนเราจะเติมขึ้นไปเรื่อยๆนะครับนี่ เติมตลอดถ้าขอได้ก็เอามาเติม ขอได้ก็เอามาเติมเราก็ใช้ไปใช้ไปปุ๊บพอมันพองปุ๊บเราก็เอาหัวเชื้อเนี่ยมาอัดลงอีก เพิ่มจำนวนจุลินทรีย์เพิ่มจำนวนตัวดีๆตัวที่แข็งแรงลงไปลงใหม่ๆเรื่อยๆนะครับ พี่น้องครับแล้วในสับปะรดเนี่ย สับปะรดเนี่ย เขาจะมีความหวานของเขาอยู่ในตัวอยู่แล้วนะฮะ หนึ่งคือมีความหวานที่มาจากธรรมชาติเราไม่ต้องไปซื้อกากน้ำตาลนะฮะไม่ต้องไปซื้อน้ำตาลมัวหลาดแล้วไม่ต้องมาเอาความหวานจากที่ไหนตรงนี้เลย แค่ไปขอเข้ามาไปเก็บมานะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นโพแทสเซียมอย่างดี เนี่ยครับได้จบทุกอย่างเลยนะครับไม่ต้องไปเอาที่ไหนเลยทุกอย่างฟรี แค่เราไปเอามาเฉยๆนะครับ นี่เป็นความลับนะครับนี่มาเปิดเผยนี่ครับ เติมลงไปเรื่อยๆ หอมครับพี่น้องหอม หอมมากเลย เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆพี่น้องจะมองเห็นหรือเปล่าเนาะ เนี่ยครับ เจ้าถุงนี่ฮะ หอมมากพี่น้องหอมหอมเหมือนไวน์สับปะรดนะครับ นี่ฮะ คือสับปะรดเนี่ยไม่มีจำนวนจำกัดเพราะว่าเราไม่ได้ทำขายเราทำใช้เองเอาให้เข้มข้นเอาให้สุดยอดไปเลยเพราะว่าตรงนี้น่ะเราหวังพึ่งตัวนี้ตัวเดียวนะครับในสวนเราเนี่ยเราจะไม่ใช้ตัวอื่นมีตัวเดียวเนี่ยจบ เนี่ย ใช้กันจนตายจากกันนู่นแหละครับ ทีนี้จะพาไปดูแหล่งที่ต้นแหล่งวัตถุดิบตั้งต้นนะครับ เห็นไหมครับพี่น้องครับ หนอนเต็มเลยนะฮะหนอนแมลงวันปกติหนอนแมลงวันเนี่ยเขาจะตัวเล็กๆเขาก็จะฟักออกเป็นตัวบินป๋อแล้วแต่ตรงเนี้ยแมลงวันมีแต่ตัวใหญ่ๆนะฮะนี่คือน้ำหมักเราหมักมาแบบ ข้ามปีแล้ว จนละลายหมดแล้วนะครับนี่ ยิ่งถังนี้ยิ่งยิ่งละลายเลยไม่ว่าจะสับปะรดไม่ว่าจะ ปลา ไม่มีกากเหลือแล้วอยู่นะเหลือเลยอยู่นะครับเนี่ย ตรงเนี้ย ใช่หมดเลยนะครับวัตถุดิบของเรา เนี่ย ตรงเนี้ย ใช่หมดเลยนะครับพี่น้องวัตถุดิบของเราคือเราเราจะทำสงครามหมายถึงว่าเราทำสวนนี่เราจะทำสงครามกับพวก อ่า แมลงต่างๆหรือว่า จุลินทรีย์ต่างๆที่เป็นศัตรูพืชหรือว่าเป็นศัตรูพืช หรือว่าเป็นตัวก่อกวนที่จะมารบกวนพืชของเราเนี่ยนะครับเราจะต้อง มีพวกนี้เตรียมไว้ก่อนนะครับ ของเราเนี่ยทุกสามเดือนเราก็จะหรือหกเดือนถ้ามันพองลงมาประมาณสักฟุตหนึ่งเนี่ยเราก็จะเอาไปเติม เติมลงใหม่ถังหนึ่งเลย แล้วก็จะไปขอเปลือกสับปะรดเนี่ยเติมลงไปเรื่อยๆให้ให้เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเราทำใช้เอง นะครับคุณภาพเนี่ยเราไม่ต้องไปคำนึงเลยเอาให้ สุดโต่งเลยนะครับ เนี่ยพอเราทำเตรียมไม่เยอะ ปลาทูก้อนหนึ่งที่เขาเหลือจากห้องเย็นนะที่เขาถูกๆนะครับพี่น้องก้อนไม่กี่ตังค์ เอาปลาทูมา ละลายน้ำแล้วก็ใส่ลงไปปุ๊บนะครับแล้วก็ใส่กากน้ำตาลให้ท่วมเสร็จแล้วก็เอาเปลือกสับปะรดเนี่ยมาอัด อัดให้เหลือต่ำกว่านี้ประมาณครึ่ง ประมาณฝ่ามือหนึ่งแล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้ปีหนึ่ง พอปีต่อมาแล้วก็ใช้ได้แล้วพี่น้องแค่เอาไปเติมตรงนั้นนะครับเติมตรงนั้น ตอนแรกก็ทำน้ำมะพร้าวเทียมอยู่ แต่ต่อมาพร่องปุ๊บเอาหัวเชื้อไปเติมเลยข้นๆไปเติมเลยแล้วก็เติมสับปะรดเติมสับปะรด ถ้าใครอยากให้มันย่อนย่อยสลายเร็วก็ลงทุนสับสักหน่อยหนึ่งสับปะรดให้ละเอียดสักหน่อยหนึ่ง มันก็จะ ย่อยสลายเร็ว เห็นไหมครับ ใช้ทุนแค่ซื้อน้ำหมักปลากับอ่ากากน้ำตาล นะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ย ต้องใช้กากน้ำตาลน้ำตาลโมลาดนะครับเพราะว่าปลาทูเนี่ยเวลาเขานั่นแล้วกลิ่นเขาจะแรง นะครับกลิ่นเขาจะแรง น้ำตาลทุกชนิดเนี่ยน้ำตาลโอทึงที่ว่าเราดีๆเนี่ยมันเอาไม่อยู่นะครับแล้วอีกอย่างเราหมักข้ามปีข้ามชาตินะครับเราต้องหมักเวลาสิบสองเดือนเป็นอย่างต่ำ ถ้าใช้กากน้ำตาลเนี่ย หนึ่งคือกลิ่นเขาหอม สองคือ ถูก ราคาถูกนะครับลิตรหนึ่งประมาณเจ็ดบาทแปดบาทอย่างร้านแพงๆก็ไม่เกินสิบบาทนะครับเนี่ยเนี่ยฮะ พอเราเติมปุ๊บถังเปล่าปุ๊บเราก็จะ สั่งปลาทูเนี่ย มาหมักหมักไปเรื่อยๆหมักไปเรื่อยๆไล่รุ่นไปเรื่อยนะครับอันนี้ก็จะเติมปีนึงเนี่ยจะใช้ประมาณสามถัง เนี่ยถังพันลิตรนะครับใช้ฟองไปประมาณสักนี้แล้วก็เติม ผสมลงไปง่ายๆครับพี่น้อง ง่ายๆเสร็จแล้ว สำหรับเพื่อนๆสมาชิกที่สั่งน้ำหมักปลาจากเราไปเนี่ยนะครับ ให้ท่านไปทำ บางท่านก็ยังไม่เข้าใจว่าอาจารย์ครับ การขยายวิธีทำ น้ำมะพร้าวเทียมเพื่อที่จะไปขยายเนี่ย ทำยังไงอันนี้ให้ท่านไปเปิดดูใน YouTube แล้วก็เสิร์ชหาของอาจารย์อาจารย์ธงชนะพรหมิเลยนะครับว่าวิธีวิธีการทำน้ำมะพร้าวเทียมนะครับท่านจะบอกละเอียดเลยสูตรการเอาหัวเชื้อไปผสมนะครับ เพราะว่าหัวเชื้อตรงนี้น่ะ คือเราไม่ได้ขายแต่ว่าเรา ทำเหมือนกับว่าเราแบ่งปันกันแต่ว่าแบ่งปันกันในราคาที่ แล้วไงนะโคตรถูกเลยนะครับเราแบ่งปันในราคาโคตรถูก คือตอนนี้เราส่งให้สมาชิกเราเนี่ยเพราะว่า ในระหว่างที่ท่านไปหมักเองเนี่ยในระหว่างรออันนี้ยังไม่เป็นเนี่ยเราก็จะส่งให้ขวดหกร้อยซีซีเนี่ย หกขวดนะครับที่ส่งไปนะครับที่เพื่อนสมาชิกได้แล้วหกขวดเนาะ ขวดหกร้อยซีซีเนี่ยหกขวด บวกค่าขนส่งเหมารวมจ่ายเลยในราคาห้าร้อยหกขวดนี่ก็ ถ้าคิดเป็นซีซีมันก็ขวด ก็สามลิตรเกือบสี่ลิตรนะครับ ในราคาที่ท้องตลาดเขาขายกันน้ำหมักปลาเนี่ยไม่รู้ว่าเขาทำแบบไหนแล้วเขาขายยังไงท่านก็ไป search ดูเองไปหาดูเองนะครับว่าเขาขายกันยังไงแต่บอกตรงๆตรงนี้ว่า โคตรถูกคือเราทำเพื่อ ให้เพื่อนนี้เพื่อนๆสมาชิกเราเนี่ยถ้าอยากจะปลูกเนี่ยคือให้ไปใช้ก่อนในระหว่างรอที่ท่านทำยังไม่ยังไม่ยังไม่ใช้ไม่ได้เอาตัวนี้ไปใช้ก่อนนะครับ ท่านได้ไปหนึ่งลิตรหมายถึงสองขวดเล็กเนี่ย ท่านก็ไปเติมในสูตรของอาจารย์พงษ์ชนะหมายถึงว่าใช้น้ำสามสิบลิตร อ่า แล้วก็น้ำตาลโอทึงหนึ่งกิโล รำละเอียดหนึ่งกิโล คนให้เข้ากันแล้วก็เติมหัวเชื้อลงไปหนึ่งหนึ่งกิโลหรือว่าสองขวดขวดเล็กของเราที่เราส่งให้ท่านไปเนี่ยนะครับ แล้วก็รอจนกว่าฝ้าขาวจะขึ้นเต็มหน้าถังแล้วนั่นคือเราท่านใช้ได้แล้วนะครับใช้ไปอัตราส่วนก็เหมือนที่ในคลิปที่เราบอกที่เราแล้วมานะครับ คือขวดหนึ่งเนี่ยท่านจะได้ทำได้เก้าสิบลิตร ชุดหนึ่งห้าร้อยเนี่ยนะครับ ที่ท่านสั่งไปแหละชุดหนึ่งห้าร้อยทำให้ได้เก้าสิบลิตรนะครับพี่น้องนะหรือร้อยลิตรก็ได้ ชุดหนึ่งไปขยายสักร้อยลิตรก็ได้นะครับ เอาร้อยลิตรเลยจะได้มีใช้เยอะๆ ซื้อครั้งเดียวข้ามชาติไปกว่าจะหมด ถังที่ท่านทำเนี่ย มันก็เป็นหัวเชื้อที่ท่านจะไปต่อเองแล้วทีนี้ก็ไม่ต้องซื้อแล้วนะครับซื้อครั้งเดียวน้ำหมักปลาเนี่ย ทำเองนะครับทำเองไม่ยากนะฮะสับปะรดก็ไม่ได้ซื้อเราซื้อเฉพาะปลากับ กากน้ำตาลสองอย่างสับปะรดไปขอเอาตามตลาดนัดเยอะแยะนะครับ สำหรับองค์ความรู้วันนี้ก็คงจะมีแค่นี้หวังว่าเพื่อนๆสมาชิกคงจะได้ประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับเผื่อคราวหน้ามีคลิปดีๆก็จะส่งถึงมือท่านเลยนะครับ สวัสดีครับ